เปิดประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะ วันนี้ก็มองในส่วนของราคาน้ำมันดิบเบรนท์ที่ จะมีดีดตัวกลับขึ้นมาได้เล็กน้อยนะคะแถวๆระดับ 111 เหรียญ แต่ว่าก็มองการเคลื่อนไหวในช่วงนี้เนี่ยน่าจะยังอยู่ในช่วงของการพักฐานต่อนะคะ โดยในส่วนของแรงกดดันเนี่ยยังมาจากการที่ตลาดคลายความวิตกกังวลต่อ ทิศทางของอุปทานน้ำมันที่อาจจะตึงตัวจากความขัดแย้งทางการเมืองในหลาย ๆ ประเทศ โดยทั้งนี้เนี่ยก็มองว่าในส่วนของตัวเลขในภาคแรงงานของสหรัฐที่ออกมาสดใสเมื่อคืนนี้หลังจากที่กระทรวงแรงงานรายงานตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเอกชนปรับตัวเพิ่มขึ้นกว่า 288,000 ตำแหน่งก็มากกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้ที่ระดับ 215,000 ตำแหน่ง ก็ดูจะไม่เห็นราคาน้ำมันดิบเนี่ยตอบรับมากนัก ขณะที่ผลการประชุม ECB เองที่ยังคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ระดับ 0.15% แล้วก็ในส่วนของอัตราดอกเบี้ยเงินฝากเนี่ยยังคงติดลบอยู่ แล้วก็ดูเหมือนว่า ยัง ไม่ได้มีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรออกมาเพิ่มเติม ก็ยังคงรอดูในเรื่องของทิศทางของเศรษฐกิจหลังจากที่มีการดำเนินนโยบาย ดังกล่าวไป แล้วก็ในส่วนของราคาน้ำมันเองเนี่ยก็ยังคง เห็นการพักตัวแล้วก็มีการดีดกลับเพียงเล็กน้อย จึงมองว่าประเด็นในเรื่องของความขัดแย้งในหลายประเทศที่วิตกกันก่อนหน้านี้ว่าจะกระทบต่อการส่งออกน้ำมัน ก็ยังน่าจะมีน้ำหนักมากกว่า โดยล่าสุดในส่วนของลิเบียก็สามารถบรรลุข้อตกลงกับ กลุ่มติดอาวุธในเรื่องของการส่งมอบท่าขนส่งน้ำมัน 2 แห่ง ซึ่ง จะสามารถส่งน้ำมันได้ประมาณ 500,000 ล้าน บาร์เรลต่อวัน ก็ทำให้ ตลาดเนี่ยก็คลายความกังวลในเรื่องของความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในช่วงก่อนหน้านี้ ขณะที่ในช่วงสุดสัปดาห์นี้ก็ยังคงต้องติดตามในส่วนของการหารือ ระหว่างรัสเซีย ยูเครน แล้วก็กลุ่มกบฏ เพื่อบรรลุข้อตกลงในส่วนของการหยุดยิงอีกรอบหนึ่งว่าจะมีความคืบหน้าในเชิงผ่อนคลายออกมาอย่างไรบ้าง ขณะที่ในส่วนของความขัดแย้งในอิรักแม้ว่ายังคงยืดเยื้อ แต่ก็ไม่ได้กระทบในส่วนของแหล่งน้ำมันทางใต้ของประเทศ จึงมองว่าในส่วนของปัจจัยดังกล่าวเนี่ยยังกระตุ้นให้นักลงทุนขายทำกำไรในส่วนของตลาดน้ำมันดิบเบรนท์ออกมาได้อีก ส่วนในฝั่งสหรัฐเองเนี่ยนอกจากในเรื่องของตัวเลขแรงงานที่ดูราคาน้ำมันไม่ได้ตอบรับ มากนัก ก็คงจะต้องจับตาในส่วนของ แนวโน้มว่าอาจจะมีพายุเฮอริเคนพัดเข้า ชายฝั่งของสหรัฐ แล้วก็มีโอกาสที่จะกระทบต่ออุปสงค์เบนซินให้ลดลง ซึ่งมองว่าอาจจะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่เป็นแรงกดดันต่อทิศทางของราคาน้ำมัน ในตลาดโลกได้เหมือนกัน ขณะที่ยังคงต้อง จับตาดูต่อในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐแล้วก็จีนในสัปดาห์หน้า โดยในส่วนของจีนเองเนี่ยก็จะมีในเรื่องของตัวเลขเงินเฟ้อแล้วก็ GDP รวมถึงในส่วนของตัวเลขดุลการค้าใน สัปดาห์หน้าที่จะประกาศออกมา ก็มองว่า ถ้ายังสะท้อนภาพที่ค่อนข้างมีเสถียรภาพของเศรษฐกิจจีนอยู่เนี่ยอาจจะทำให้ราคาน้ำมันดิบเบรนท์เนี่ยมี rebound กลับขึ้นมาอีกครั้ง แต่ก็มองว่าน่าจะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้า ช่วงกลางสัปดาห์มากกว่า ฉะนั้นเนี่ยในเบื้องต้นจึงมองว่า BRN 14มีแนวโน้มที่จะพักตัวลงเข้าหาแนวรับที่ระดับ 3,570 บาท ตามแนวโน้มทิศทางของราคาน้ำมันดิบเบรนท์ที่อาจจะลงไปก่อนแถวระดับ 110.50 เหรียญ สหรัฐ แล้วก็มองว่า ถ้าช่วงเช้านี้ rebound กลับขึ้นมาเนี่ยยังไม่น่าจะผ่านระดับ 111.50 เหรียญ ส่วนค่าเงินบาทเองเนี่ยวันนี้ก็อิงในทางอ่อนค่ามีขึ้นไปแตะระดับ 32.40 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐในช่วงเช้าเหมือนกัน ก็อาจจะเป็นแรงหนุนให้ BRN 14 เนี่ยดีดตัวกลับขึ้นมาได้บ้าง แต่ก็ยังไม่น่าจะขึ้นไปได้ไกล มองยังติดแนวต้านที่ระดับ 3,620 บาท แนะนำว่าสำหรับสถานะ short เดิมใน BRN 14 ที่เปิดเอาไว้ระดับ 3,600 บาท ก็ยังให้ถือสถานะต่อไปได้ ส่วนสถานะใหม่แนะนำให้เข้าเปิด short BRN 14 ที่ 3,610 บาท หรือว่าสูงกว่านั้นได้ โดยเป้าหมายทำกำไรสำหรับสถานะ short ที่เปิดเอาไว้เดิม แล้วก็สถานะ short ใหม่เนี่ยที่ระดับ 3,580 บาท โดยตัดขาดทุนทั้งหมดสำหรับสถานะ short ที่เปิดไว้ระดับ 3,625 บาท ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ